โอเคครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะครับ วันนี้ เรา จะ เล่นเกม Among Us กันนะครับ โอเคฮะมากันแล้ว ต่อไปแล้วก็จะรอให้เขากดสตาร์ทนะครับผม ฮ่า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 ทำด้วยเซ่ ฮ่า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 ดาดาปาปา เบื่อ โอเค โอเคครับกดสตาร์ทเรียบร้อยเราจะได้เป็นอะไรเรามาดูกันนะครับ โอเค ห้องเขาปิงหรือเปล่าถ้าห้องก็หนา เราไปดูเรามี quest สแกนไหมนะเดี๋ยวไปดูกัน เราไม่มีเราเสียใจมากเลยไม่ quest สแกนของข้า มีคนดูกล้องครับผม จะแหลกๆหน่อยนะฮะโอ้ โอเค เรียบร้อย quest ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อาชุชิโช อาชุชิโช โอ้ no ผมไม่ได้ครับผม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 เรียบร้อย เฮ้ยเหลืองเหลืองนายเดินมาหาข้าทำไมน่ะ เฮ้ยเหลืองอ้าวดำโดนครับผม ดำโดน โอเค อะไรน่ะอยู่ดีๆก็โหวตอะ ดำโดนนะครับ โอ เค โอเคฮะ เวลาหมดจะหมดแล้ว โอเค ผมกด skip ฮะ มีคนกด skip เยอะกว่านะฮะ โอเค ไม่มีคนออกจากยานนี้ ถือว่าโชคดีไปนะฆาตกร แต่นายมีแค่คนเดียว นายคงจะไม่รอดหรอก โอ้ย lag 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 oh no ทุกคนอาจจะ lag ไปหน่อยนะฮะ เพราะ ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะฮะ ไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว หนึ่งวันที่ผ่านมามันก็จะ lag อย่างเงี้ยแหละครับท่านผู้ชม โอเค ซ่อมก่อน เฮ้ย น้ำเงิน น้ำเงิน โอเค น้ำเงินปะเนี่ย เฮ้ย โอเค ผมทำเสร็จแล้ว เออ เฮ้ย น้ำเงิน เห็นเปล่าเนี่ย น้ำเงิน โอเคฮะ น้ำเงินไม่เห็นผม อ้าว น้ำเงินเห็นฮะ โอเค ไว้ ขาว โหวตขาวเลย ทุกคนเมื่อกี้ ขาวฆ่าผมนะฮะ มันฆ่าต่อหน้าสีน้ำเงินเลยนะฮะ ผมโดนไปอีกคนนึงนะฮะ จากดำที่แล้ว โอเค ไม่มีใครออกเกมอีกไหมนะ White โอเค เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ไม่มีนะเพื่อน โอเคฮะ สีฟ้ามันมั่ว ไม่รู้คนเขาจะรู้เปล่า โอเค ดีมากฮะทุกคน ทุกคนดีมากฮะ เราชนะครับทุกคน เกมจบไว โอเค Imposter แพ้นะครับ โอเค มาแล้ว ปึ๊บ นี่ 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 เฮ้ย เฮ้ย นี่ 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 โอเค 5 คนครบแล้ว แต่ยังไม่กดนะ Go สิ go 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 อย่า go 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 โกยาวมากเลยฮะ ไป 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 เสร็จยังอ่ะ โอเคฮะ เกมเริ่มแล้ว โอเค ได้เป็นคนธรรมดาเหมือนเดิมนะฮะ โอ้ลงไปก่อนดีกว่า quest เรา โอ้ทำไม quest เรามีน้อยจัง แต่เดินไกลนะเนี่ย ดูท่าเดินไกลน่าดูเลย ปึ๊บ อ๋อ quest รูดบัตร เฮ้ยเขียว จะฆ่าฉันหรือเปล่า quest รูดบัตร ปึ๊บ รูดบัตรทีเดียวได้ครับผม ไม่มี quest สแกนอ่ะ ห้องนี้อุตส่าห์ปริงเยอะ อะฮะแนะ เอ๊ะฟ้าเหรอ ไอ้ฟ้าเหรอ อ๋อ ไม่มีอะไร ฟ้าไม่ได้เป็นฆาตกรครับผมว่า ฟ้าไม่เห็นจะแปลกอะไรไปเลยนะ แต่ผมว่าคนใดคนหนึ่งใน ม่วงหรือไม่ก็ส้มเนี่ยนะฮะที่เป็นฆาตกรผมว่า โอเค quest เริ่มเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละหน่อย ปึ๊บ ไปสิ เออชึบเฮ้ยเหลืองเหลือง เหลืองมาได้ยังไง โอเค โอเคฮะทุกคนโหวตชมพูหมดนะฮะ ดูซิว่าชมพู ชมพูเป็น impostor นะครับผม ต้องขอบคุณสีแดงจริงๆนะฮะ โอเค เริ่มกันแล้วกว่าจะหาได้นะฮะ เป็นชั่วโมงเลยห้องนี้ ห้องนี้รับเรานะครับ โอเค ทำให้ไวอย่าให้หมด อย่ามัวช้าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนก่อน เดี๋ยวเราโดนสังหารนะฮะ ต้องรีบทำ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาจึ๊บ นี่อะไรอะ อันนี้ไม่เคยทำ อ๋อ โอเค ปึ๊บปึ๊บ เอ้ย ฟ้า ฟ้า เอ้ย ไม่ใช่ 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 อันนั้นฟ้าเรา quest รูดบัตร โอเค ปึ๊บปึ๊บ ชึบ เฮ้ย เหลือง เฮ้ย ดำ เฮ้ย น้ำเงิน เฮ้ย น้ำเงิน เฮ้ย น้ำเงินทำไมซุ่มเราอย่างนั้นน่ะ น้ำเงินจิตใจดีหรือเปล่านะ ทุกคนเราต้อง quest ห้องนี้ quest ห้องนี้ทำกัน โอ้โห นี่แหละ โอ้ ใครปิด reactor โอ้ นึงนะขอทำก่อน ขอบใจเพื่อน ขอทำก่อนแป๊บนึง อย่าสงสัยนะเพื่อน เราไม่ได้เป็นจริงๆ ยังไงเราก็ไปไม่ทันอยู่แล้ว เอ๊ะน้ำเงินเดินผ่านผมไป อ้าว เขียวครับผม เขียวโดนนะฮะ กำลังจะทำเสร็จอยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชม เขียวโดนคิว เขียวเข้มโดนคิวนะฮะ อันนี้ตั้งชื่อมาเป็นสตัวร้ายเลย impostor โอ้โห อะไรอ่ะ โอเค yellow โอเคนะ โอเค yellow อันนี้หรือเปล่านี่ เดี๋ยว อันนี้คืออะไรเนี่ย โหคุยกันเร็วเหลือเกินนะท่านผู้ชม เขาคุยกันเร็วมากเลยอะ โอเค yellow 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 โอเค yellow โอเคฮะ yellow โดนโหวตหมดเลยฮะท่านผู้ชม ผมยังไม่โดนโหวตสักนิด เพราะผมคือ คนธรรมดา อ้าว ไม่ใช่ฮะ แดงแน่นอนฮะ ไปโทษสีเหลืองอะฮะ แดง แดง นิสัยไม่ดีนะ โทษสีเหลืองอะ โอเค ทำก่อนนะ เฮ้ย แดง แดง ไม่ใช่แดงลงท่อมาเจอผมแล้วผมโดนนะฮะ โอเค ทำให้เสร็จ ทำให้เสร็จ ปึ๊บ เสร็จแล้ว quest ไหนอีก สองอันเลยเหรอ ทิ้งขยะ ทิ้งขยะ โอเค ทิ้งขยะเสร็จแล้ว ปึ๊บ ดูดใบไม้เข้าไป โอเค ปึ๊บ เรียบร้อย ทำเสร็จแล้ว ต่อไป O2 เราเสร็จแล้ว ต่อไปห้องแอดมินนะ แอดมิน แอดมิน ห้องแอดมิน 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 อันนี้ โอเค ทำภารกิจในห้องแอดมินก่อน ถ้าเราดูมันจะเป็นไงเนี่ย ต้องรีบทำก่อนที่มันจะมาฆ่าเรานะฮะ โอ้รีบรีบปึ๊บปึ๊บ ไม่ใช่ ปึ๊บ มีคนออกเกม โอ้โน เฮ้ย ไม่มีใครมาดูเราทิ้งขยะเลยนะ อ้าว ผมเห็นฟ้าเดินไปครับผม ผมเห็นน้ำเงิน เอ้ยผมเห็นน้ำเงินเดินไปนะฮะ แล้วน้ำเงินตายเลย ใครอยู่กับน้ำเงิน โอเค โอเค แบ็ค นี่หมูซะเลย ไม่ใช่แดงที่เป็นฆาตกรนะฮะ เราก็นึกว่าแดงเพราะแดงโบยให้เหลืองนะฮะ จริงๆไม่ใช่ โอเค ทุกคนโหวตเหลือดำคนเดียว ดำไม่โหวตนะครับผม ดำพูด ไม่ทันแล้วแดดไม่ทันแล้วล่ะดำ เขาโหวตกันตั้งนานแล้วล่ะ ไม่ทันแล้วล่ะดำเอ้ย เขาโหวตกันตั้งนานแล้ว โหวตเถอะ โอเคเท่ากันนะฮะ โอเค เท่ากัน แล้วใครมันโหวตใครกันแน่นะผู้ชม เหลือ impostor 1คน เพราะฉะนั้น impostor ต้องฆ่า2คน ถึงจะชนะนะครับผม อ้าว ผมก็ทำแล้วนี่ โอเค เสร็จเรียบร้อย ปล่อยขยะสู่อิสรภาพ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บม่วงปะเนี่ย ม่วง teleport โอเคนะท่านผู้ชม ผมก็ต้องทำ quest อันนี้ให้เสร็จทั้งหมดนะฮะ แล้วผมจะดีใจมากเลยครับผม โอเคฮะ ตอนนี้ เหลือ quest เดียวนะท่านผู้ชม เหลืออีก quest เดียวนะ โอเค quest เดียวเราก็จะเดิน อิสรภาพได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ มีคนออกเกมฮะ อ้าว no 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 มีคนออกเกมฮะ ระวังระวัง โอ้ ไม่ใช่แล้ว no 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 ดำวะเนี่ย ดำวะนี่ ดำวะนี่ นั่นไงว่าแล้วเชียร์ทุกคน ดำฮะ แพ้ โอ้โห ดำครับผม อ้าวแล้วเหลือกี่คนอ่ะ ท่านผู้ชมผมไม่รู้เขาเหลือกี่คน โอเค ดำดำดำ ดำแน่นอน เอาเสียงแบบ โอเคฮะ ผมรู้แล้วดำนะฮะ <coughs> พวกนี้เขาเชื่อใจกันได้แล้ว ที่เหลือก็คือโหวตดำ ดูสิครับว่าเขาจะโหวตดำกันไหมนะฮะ โอเค เขาอาจจะโหวตดำกันก็ได้นะฮะ เพราะเขารู้ใจกันแล้วนะฮะ เรียบร้อยฮะ แพ้ โอเค ทุกคนเราเป็น คนธรรมดานะฮะ หรือว่าคลิปนี้ผมจะไม่ได้เป็นฆาตกร อาจจะเป็นไปได้นะฮะ โอ้โห โอเคงั้นเขียวกดฮะ ทำไมเขียวเขากดเร็วจังฮะ ผมเพิ่ง มาทางแยกของห้องแอดมินอยู่นะฮะ เขาก็โหวตเลยอะ
เอา
น้ำปลาร้า
หยิบหนีแม่คนอื่นกินด้วยไง
โอเคฮะ ผมไม่โหวตฮะ skip ก็ได้มั้ง โอเค skip ป้าบป้าบป้าบ โอเค skip ไม่กี่คนนะ ยังมีคนไม่โหวตอีกเยอะเลย โอเค ทำไม quest ผลเยอะจัดเลยอะ ด่านที่แล้ว quest ผมน้อยมากอะ โอเค คราวนี้ผมจะไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นนะฮะ อ้าว เมื่อกี้เลื่อนไม่ติดครับผม ทำใหม่หมดเลย โอเค ไปแล้ว อ้าว ทำไมขาวมายืนอยู่ตรงเนี้ย รอเหรอ รอคิวเหรอ ขาวน่าสงสัยฮะ โอเคปึ๊บ ร้อยเอ้ยแน่แน่ โอเคท่านผู้ชม โอ้ม่วงโดนฮะ ม่วงโดนคิว ดับอ๋อไม่ใช่ double kill นี่ยังฆ่าได้หนึ่งตัว แต่ไม่ใช่เราฆ่านะฮะ ใครอ่ะ โอ้ เลดเหรอ โอเค โหวตเลดก็แล้วกันนะฮะผมโหวตสีแดงก็แล้วกัน อ้าว น้ำเงินไม่โหวตตลอดเลยครับผมน้ำเงินไม่โหวตเลยอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห เยอะสีแดงโดนไป เมียว ไม่บอกด้วยนะฮะ ไม่บอกด้วยว่าใครว่า imposter อ้าวโอเคฮะชนะ งอ